ก็เป็นตัวเงินตัวทอง หรือตัวเหี้ย มีอยู่เยอะ ก็มากินปลาในบ่อ กินไก่ไปแล้ว 4-5 ตัว แมวมันก็กิน ห่านมันก็กินไป 4 ตัว นี่เราก็ระวังเอา กำลังทำที่กัน แต่นี่มันเชื่องมากเลย มันอยู่ใกล้ๆ พอดีห่างวาเดียวมันก็มา ตัวเล็กๆ ไม่กลัว ตัวใหญ่พอเห็นเรามันก็วิ่งแหละ แต่ตัวเล็กๆ บางทีเจอจากหน้ามันคุ้นๆ เห็นบ่อยๆ เขาก็ไม่หนี สัตว์โลกนึกถึงว่ามันก็หากิน เราก็หากินอยู่ร่วมโลกเดียวกัน ก็อภัยให้มัน ก็ไม่ให้ใครมาจับหรือไม่ได้ทำร้ายมันหรอก ก็ใครเผลอก็โดน ก็มีความระมัดระวัง มันหางเหวี่ยงเอา มันดุเหมือนกันแหละ มันฟึดฟัดฟึดฟัดเอาเหมือนกันแหละ ตอนที่เราไม่อยู่ ชอบมากินไก่บ้าง กินแมวบ้าง มันรู้ได้ว่าเราไม่อยู่ มันจะออก บางทีเผลอๆ ก็ออกไม่เห็น บางทีก็มาวันเว้นวัน ก็ได้แค่คิด ไม่ได้ทำร้ายอะไรมันหรอก ชอบกินปลาบ้าง กินไก่บ้าง กินแมวบ้าง เหตุนี้เองยังไม่ได้กลับวัด ก็ยังเป็นห่วง ตอนนี้ก็กำลังทำไอ้ที่ล้อม เวลาไม่อยู่ก็เอามันเข้าไปในราวนี้ให้หมด เวลาไปวัด ฉะนั้นก็ตอนนี้ยังไม่ได้กลับไปอยู่วัด ก็ไปไปมามาอยู่นี่ ก็เลี้ยงไว้ ยังไม่อยากให้ใครมาจับ นึกถึงว่าพุทธเจ้าเราก็ยังเกิดเป็นตัวเงินตัวทอง ยังเป็นสัตว์ต่างๆ ก็อยู่กับมันไป ตัวมันประมาณ 2 เมตร 2 เมตรกว่า ก็ไม่กลัว บางตัวก็ไม่กลัว เดินใกล้ๆ เลย